สวัสดีครับ พบกับผมนะครับอาเจกเล่นใหญ่เลยนะครับ กับรายการเปิดกล่องดู วันนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ คือเราได้รับเชิญจากพิพิธภัณฑ์อะไรอะ Batcat Museum Toy Thailand นะครับผมก็เป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับของเล่นนะ หลักๆก็จะมีแบทแมนนะครับผมแบทแมนแคทวูแมนอะไรฝั่ง ดี ซี เยอะๆหน่อย แต่ว่าเขาก็รวมมาเวลรวมอย่างอื่นด้วยนะ มีทั้งหุ่นเหล็กทั้งเซนไตอะไรมีเยอะแยะเลยครับ ก็คือทางเขาทางพิพิธภัณฑ์เขาเชิญทางช่องเล่นใหญ่เลยไปนะครับ ก็เป็นเกียรติมากๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูนะ ที่ตั้งของเขาก็อยู่รามคำแหง สิบสี่ นะครับผมเดี๋ยวลองไปดูครับ อันนี้ผมเปิด จี พี เอส ไปนะเนี่ยอ่าเดี๋ยวขับรถก่อนนะครับผมดูเลยเข้าซอยรามคำแหง สิบสี่ ตรงมาเรื่อยๆถึงทางแยกให้เลี้ยวขวานะครับ และตรงมาเรื่อยๆอีกสักพักหนึ่งจะเจอที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์นะครับผม จุดสังเกตรถแบทแมนหรือรถแบทโมบิลคันใหญ่เลยนะครับ ตั้งอยู่ข้างหน้าเลย เราสามารถเลี้ยวซ้ายเข้าไปจอดในลานจอดรถของเขาได้เลยนะครับผมพอเราเปิดประตูเข้ามานะครับ เราจะเจอกับพี่แดงนะครับ แล้วก็น้องมิวเซียมนะ พี่แดงนี่ก็จะเป็นเจ้าของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับผม ส่วนน้องมิวเซียมก็จะเป็นลูกชายของพี่แดงนะครับ ก็เป็นนักสะสมทั้งคู่เลยครับ เห็นว่าน้องมิวเซียมเป็นแฟนรายการของเราด้วยนะ ช่องเล่นใหญ่เลยนะครับผม ก็จะติดตามดูไดโนเสาร์นะครับ ชั้นแรกเราจะเจอกับแบทบาแรงคาเฟ่นะครับ หรือคาเฟ่ toy เท่ๆของคนรักซูเปอร์ฮีโร่จุดนี้จะมีเครื่องดื่มอาหารบริการนะครับ ก็จะมีเมนูเฉพาะของที่นี่เลยนะครับ เกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่นะ ลองสั่งกันดูได้เลยครับ ก็จะมีของที่ระลึกที่ผู้เยี่ยมชมสามารถซื้อกลับบ้านไปได้นะครับ นี่ครับ เป็นของเล่นของสะสมเลยนะครับ นี่ มีกล่องดินสอมีอะไรด้วยครับ นี่ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นของที่จะจำหน่ายให้ผู้เยี่ยมชมนะครับแต่ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนะก็จะเป็นเกรดนักสะสมเลยนะครับพี่แดงก็นำเสนอนะครับโซนนี้ มีทั้งงานเรโทรงานใหม่และงานคลาสสิกนะครับ ใครสนใจก็ลองเข้ามาพูดคุยกับพี่แดงได้นะครับผม จากนั้นนะครับพี่แดงกับน้องมิวเซียมก็พาขึ้นไปชม บนชั้นสามครับ พอออกลิฟต์ออกมาก็จะเจอกับเซตโดเรมอนนะครับแล้วก็เป็นโซนถ่ายรูปนะครับผม และฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นโซนซูเปอร์โรบอท และซูเปอร์เซนไตคอลเลกชันนะครับหุ่นเหล็กและเหล่าขบวนการในตำนานครับโอ้โหอย่างเก่าเลยนะครับผม คลาสสิกมากๆครับ โซนนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเราตามพี่แดงกับน้องมิวเซียมลงมาที่ชั้นสองนะครับผมก็จะเจอกับพี่ใหญ่ของญี่ปุ่นนะก็อดซิลล่าของเรานั่นเองนะครับเฝ้าประตูโซนนี้โดยเฉพาะเลยครับนี่ครับ เราจะมีหุ่นงานคลาสสิกปีหกศูนย์ เจ็ดศูนย์เลยครับ ตรงผนังก็มีงานเพ้นท์ของนักเรียนลาดกระบังนะครับเพ้นท์ได้อย่างสวยงามเลยครับ ตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นตรงกลางภาพนี้ก็มีการซ่อนคำไว้นะครับ แปลว่า Batcat Museum and Toy Thailand นะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยเฟี้ยวมากๆครับ และใกล้ๆกันนั้นนะครับก็จะเป็นโซน Japan Toy Collection นะครับของเล่นหลากหลายจากมังงะและแอนิเมะที่คุณชื่นชอบ จากญี่ปุ่นนะครับจากญี่ปุ่น ใครสายญี่ปุ่นก็มาชมกันได้นะครับโซนนี้นะครับ น่าจะฟินน่าดูนะครับผม ต่อมาครับเป็นโซน Movie Toy นะ Movie Toy Collection นะครับก็จะเป็นของสะสมจากภาพยนตร์นะครับที่คุณประทับใจนะ ก็จะมีทั้ง Star Wars แล้วก็หนังเรื่องอื่นๆนะครับอีกมากมายนะครับ Back to Future หรืออะไรในตำนานในความทรงจำของคุณนะครับนี่ มีหมดเลยครับเป็นของเล่นจากภาพยนตร์นะครับผม นอกจากพี่แดงจะโชว์ของสะสมของตนเองแล้วนะครับก็ยังแบ่งพื้นที่ให้น้องมิวเซียมได้มีโอกาสเอาของสะสมมาโชว์ในตู้ด้วยนะครับผมของน้องมิวเซียมก็จะเป็นเหล่าไดโนเสาร์ Jurassic Park และ Jurassic World นั่นเองนะครับผมโอ้โหอย่างเยอะเลยครับ มีทั้งงานเก่างานใหม่เลยครับงาน rare item ก็มีนะ ถัดมาครับก็จะเป็นโซนของ Marvel Comic Toy นะครับก็จะรวบรวมของสะสมเหล่า Avenger และผองเพื่อนนะครับผมฝั่ง Marvel นะ นี่ครับ จุดเด่นก็จะเป็นโซน Iron Man ตรงนี้นะครับนี่ครับโอ้โห แล้วก็มาโซนสุดท้ายนะครับ Bat Cave Toy นะ อันนี้ก็จำลองถ้ำค้างคาวมาไว้ที่นี่เลยนะครับผมก็จะมีของสะสมแบทแมนนะครับอันนี้จะอยู่ชั้นล่างสุดเลยครับนี่ครับ เต็มเลยครับตั้งแต่ยุคเก่าเลยยุคสังกะสีเลยนะครับผมจนถึงยุคปัจจุบันนะครับนี่ครับของ rare item ทั้งนั้นเลยนะครับผม สำหรับพี่แดงนะครับก็จะชอบแบทแมนเป็นพิเศษนะจะสังเกตได้ว่าเก็บทุกเวอร์ชั่นเลยครับนี่ครับเป็นถ้ำค้างคาวจำลองนะนี่ชั้นล่างสุดเลยครับก็จะมีแต่ของเล่นแบทแมนตั้งแต่ของเล่นสังกะสีมาเลยครับ rare item เลยจนมาถึงของเล่นยุคปัจจุบันนะจะสังเกตได้ว่าเก็บทุกเวอร์ชั่นเลยครับสำหรับ comic แล้วก็เวอร์ชันภาพยนตร์นะ ภาพยนตร์นี่ก็ตั้งแต่ทีวีซีรีส์นะครับนี่ครับแล้วก็มาเป็นเวอร์ชัน movie นะ เวอร์ชันของไมเคิลคีตันนะครับแล้วก็มาเป็นวาลคิเมอร์นะครับแล้วก็มาจอร์จคลูนี่นะครับแล้วก็มาคริสเตนเบล แล้วก็ปัจจุบันก็เบนเอฟเฟกนะครับผมนี่ครับโอ้โหครบเลยครับ ครับก็มาพบกับช่วงนี้ครับรีวิวของสะสมของน้อง
มิวเซียมอีกแล้ว
น้องมิวเซียมนี่เป็นลูกของใครครับ
พ่อแดงคร
พ่อแดงครับเป็นเจ้าของพิพิธภัณฑ์
ับ ที่ Batcat Museum and Toy Thailand ครับ
อ่าครับก็มาเดี๋ยวเราเปิดรายการในรถไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดรายการตรงนี้อีกทีหนึ่งครับกับน้องมิวเซียมนะโอเคพร้อมยังครับ
ครับ พร้อมแล้วครับ
ครับอ่ะรายการเปิดกล่องดู อันนี้ก็เป็นของสะสมของน้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นอะไรมั่งครับเนี่ยไดโนเสาร์เลยหมดเลย
ใช่
อ่าอันนี้ก่อนอันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นหมวกทีเล็กครับ
เป็นหมวกหน้ากากด้วยใช่ไหม
เป็นหน้ากากด้วย
อ่าอันไหนลองใส่ให้ดูหน่อยครับ นี่ครับอือหือ
กิมมิกก็คือสามารถอ้าปากไปอ้าปากไป
อ่าปากได้โอ้ยอาปากได้ด้วย
แต่ว่ามันต้องจับไว้ไม่งั้นเวลาอ้าปากมันก็จะหล่น
อ้าว
มันต้องมัดรัด
แต่สายนี้มันปรับได้ไหมครับ
ใช่ครับปรับได้ครับตัวนี้
อ่า โอเคอันนี้เป็นของแท้ใช่ไหม
ใช่ครับของแม็กเทลของค่ายแม็กเทลนะครับ
ของค่ายอะไรแมทเทลเลย นี่ครับอันนี้มีลูกเล่นเสียงอะไรไหมครับเนี่ย
อันนี้ ไม่มีครับตัวนี้
ไม่มีนะครับอ๋อ
ถ้าจะมีก็จะเป็นของบูก็คือแรปเตอร์จะมี
อ๋อเป็นแรปเตอร์บูเป็นหน้ากากเหมือนกันใช่ไหมตัวนั้น
ใช่
ครับอ่ะโอเคอ่ะอันนี้จะใส่ตลอดไหมหรือว่าจะถอด
ถอดไว้ดีกว่าเวลาเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันหลุด
อ่าถอดแล้ววางไว้ก่อน อ่าตัวแรกเลยน้องมิวเซียมจะรีวิวตัวไหนครับ เป็นตัวไหน
ตัวนี้ละกันนะครับ
อ่าป้าเล็กเลย ตัวนี้ชอบที่สุดใช่ไหม
ใช่ครับตัวนี้ชอบที่สุดมาจากเรื่องแคมป์ครีเทเชียส
อ่ะเหยียบมา อ่าอันนี้เป็นรุ่นอะไรครับ
อันนี้เป็นรุ่น Epic Roaring
ทีเล็ก
Tyrannosaurus Rex ครับ
อ๋อหรือป้าเล็กซี่นั่นเองใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวลองรีวิวเลยมีลูกเล่นอะไรบ้างครับตัวนี้
ลูกเล่นก็คือสามารถที่จะคำรามได้
อ่าอ๋อกดตรงหางนี่อ่าลองโอ้ยสั่นด้วยเนี่ยโอ้
แล้วก็เวลาหาเวลาเวลาหมุนหางก็จะหมุนคอก็จะหมุน
อ๋อหมุนได้อ๋อเป็นลูกเล่นของเขานะครับอ่ะกดอีกทีนึงร้องยังไง โอ้ย ไอ้ครับโอ้โหสั่นด้วยครับน่ากลัวมากเลยครับ
แล้วและสิ่งที่ดีกว่าเดิมก็คือเขาปั้นโมเดลใหม่และสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ
อ๋อ
detail
อ๋อเขาปั้น detail ใหม่เลยใช่ไหมจากรุ่นเก่านะ
detail ใช่ครับ ถ้าถ้าซูมได้ครับก็จะเห็นว่า
นี่ครับ
ตรงนี้ detail ตรงนี้จะดีมาก
นี่ นี่ครับดูตรงเนี้ย ยังสวยเลย
ตรงนี้ด้วยครับและ
อ่ามีจุดขยับตรงไหนอีกครับนอกจากไอ้กดหางเนี่ยแล้วก็หัวเนี่ยมีแขนไหม
ตรงแขนครับมีครับหมุน
อ่าแขนนี่หมุนได้นะครับนี่ กางได้ไหมกางขาได้ไหม
ขา กางขากางขาไม่ได้ครับตัวนี้
ไม่ได้อ๋อ
แล้วสิ่งที่เขาเพิ่มเติมก็คือตัวลิ้นครับมันจะแบบมันจะ
อ๋อลิ้นเป็นยางนะครับ
เป็นยางครับปกติจะทำเป็นพลาสติก
อ๋อนิ่มๆอ๋อนี่ครับความพิเศษของตัวนี้นะครับนี่
และลิ้นจะมี detail ครับไม่เหมือนตัวอื่นตัวอื่นมันจะเรียบไปเลย
อ๋อมี detail อ๋อตรงนี้จะมี detail ตะปุ่มตะป่ำตรงลิ้นด้วยเนาะนี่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 
ใช่ครับแล้วก็
แล้วก็อะไร
ปกติอะแมทเทลอะมันมันจะทำตรงนี้มันจะเล็กมากแต่ว่าอันนี้เขาจะทำแบบใหญ่ๆเหมือนเกงขาม
อ๋อ อ๋อใหญ่ๆให้มันน่าเกรงขามนะครับนี่
ใช่ครับ
ตรงนี้หมุนได้ไหมข้อเท้าเนี่ยตรงเนี้ย
ข้อเท้าหมุนได้ครับ
อ่าลองดู นี่ครับหมุนได้นะ นี่นี่โอ้โห
แต่ว่ามันหมุนได้ทีละนิดทีละนิดแล้วก็ไปเรื่อยๆใช่ครับ
อ๋อเป็นล็อกๆเป็นข้อๆไปใช่ไหมครับ ใต้เท้าว่ามีอะไรเนี่ย
ใต้เท้าเขามีตัวสแกนอยู่ครับ
อ๋อตัวสแกนด้วยนะครับถ้าสแกนมันก็จะมีแอปของเขาเนาะ
ใช่ครับ
อ่า ก็ลองไปสแกนดูได้ครับ
ก็อันนี้มีใต้เท้ามี
ตรงไหนครับ
Jurassic World ครับตรงนี้
อ๋อเป็นโลโก้ของ Jurassic World นะของแท้นะครับอันนี้ แล้วก็มีอะไรอ่ะอันนี้
ตัวนี้เป็นตัวที่มีเสียงออกมา
มีเสียงครับเป็นรูลำโพงนะอันนี้ก็เป็นฐานเนาะนี่โอเค
อันนี้เป็นตัวดึง
ดึงอะไรครับตัวนี้
ดึงดึงเอ๊ะนี่นี่มันตัวอะไร <laughs> เอ๊ะไม่ไม่เป็นไรอ่ะ
อ๋อเป็นเอาไว้ดึงตอนเปลี่ยนฐานนะครับ
อ๋อ
ไขออกมาแล้วดึงเพราะบางคนเปิดไม่ออกเอาไว้ดึงตอนเปลี่ยนฐานโอเคครับทีเล็กตัวนี้เนาะก็ประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ
อ่าตัวถัดไปครับตัวถัดไปเลยมีตัวไหนอีก เป็นตัวไหน
เดี๋ยว
อ่าทีเล็กอ่า
ตัวใหญ่สุดเลยครับตัวนี้ก็จะเป็นของ The Lost World ครับ
อ๋ออันนี้เป็นตัวผู้ลุมบักใช่ไหมตัวนี้
ใช่
อ่าอันนี้เป็นงานเก่านะครับอันนี้งานคลาสสิกเลยนะปัจจุบันนี้ราคาขึ้นไปแล้ว
คลาสสิกมาก
ทราบราคาไหมปัจจุบัน
ราคา ประมาณ สี่พัน กว่าบาท
โอ้โห นี่ครับโอ้โหยังโหดเลยครับตัวนี้
แต่ว่าสิ่งที่เขาทำทำทำ
อ่า
detail ดีก็คือตาครับเขาจะเหมือนแก้วเลยครับ
อ๋อตานี่เป็นวาวๆนะครับนี่วาวๆนะ
และสิ่งที่เด่นมากก็คือตัว ตัวตัวนี้ก็คือ มันจะมี
มีลูกเล่น
มันมันจะมันสามารถที่จะ
แหวกท้องได้
ขเขมือบเข้าไปได้แล้วก็แล้วก็แหวกออกมาได้
อ๋อ เอาตัวคนเล็กๆอ๋อตัวเล็กเหมือนกินเข้าไปใช่ไหมครับอ๋อกินเข้าไปแล้วก็เอาออกมาตรงนี้ได้เป็นลูกเล่นของเขานะ
ใช่ครับอันนี้เป็นลูกเล่น
อ่านี่ครับ
จุดขยับก็จะมีพวก
อ่าจุดขยับมีตรงไหนบ้างครับ
แขนครับ
แขนนี่
ขาขยับไม่ได้
ขาขยับไม่ได้
จริงๆขาขามันคืออิเล็กทรอนิกส์อะคือเปิดดูได้นะ
อ๋อ ขาทำทำอะไรได้ครับตรงขานี่
นี่นะ คือจริงๆอะถ้าถ้ายังมีฐานอยู่นะมันจะมีเสียงตึ้ง
อ๋อเป็นเสียงเดินใช่ไหมครับ
ตึ้งเวลาเวลาเวลาเดิน
อ๋อ นี่ก็เป็นงานเก่านะครับของยี่ห้ออะไรครับตัวนี้
อันนี้เป็นของเคนเนอร์
เคนเนอร์ครับนี่ครับตัวคลาสสิกเลยครับใครแฟนสะสมไดโนเสาร์ตัวนี้ต้องมีนะครับตัวนี้งาน rare item เลยนะครับตัวนี้
ใครใครใครรู้ใครรู้จักเคนเนอร์นี่เขาเขาเป็นคนผลิตรุ่นแรกๆเลยนะครับ
นี่ อ๋อครับเป็น ผลิตของเล่นจาก Jurassic Park รุ่นแรกๆเลยใช่ไหมครับนี่
ใช่ครับ
นี่ครับตัวนี้เด็ดเลยอ่า
ตั้งแต่ภาคหนึ่งถึงภาคสองครับ
อ่าตัวต่อไปครับมีอะไรอีกครับ
ตัวนี้เป็นเป็นตัวที่เคยรีวิวแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับช่องช่องอันนี้
อันนี้เป็นของซาฟารีครับ
อันนี้
ซึ่งผลิตร่วมกับพิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์นะ
ใช่ครับ
ให้ดูรอบตัวก่อนครับนี่เขาจะมาเป็นท่าอะไรครับเนี่ย
เป็นท่ากำลังจะเดินครับ
กำลังจะเดินนะครับนี่โหเป็นงานเก่าคลาสสิกอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ก็
แต่ว่าตัวนี้ไม่มีลูกเล่นตัวนี้เป็นตัวตั้งโชว์
ใช่สำหรับโชว์ครับตัวนี้ก็เลิกผลิตไปแล้วนะปัจจุบันนะครับนี่ ใครที่มีก็คลาสสิกเลยนะครับนี่
รา ราคาสูงมาก
ใช่ครับนี่
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันมันน่าจะไปขูดมามันก็เลยเรียบไปเลยตรงนี้
อ๋อไม่เป็นไรครับอันนี้เป็นน่าจะโรงงานเขาผลิตมาครับนี่มันเป็นตะเข็บนะฮะ นี่ครับสวยงามสีก็จะเป็นเขียวๆนะครับนี่ สวยงามครับแล้วตัวนี้ครับ
ตัวนี้ดูก่อนแต่ก็รีวิวก็ได้อะ
ตัวนี้ อ่ารีวิวได้ครับโอเคอันนี้อันนี้เสร็จแล้วนะตัวนี้
ใช่
โอเค อ่าแบ็คคิโอซาร์ไปอ่าตัวนี้มาครับอันนี้เป็นนกพันธุ์อะไรครับ
ตัวนี้ก็ เทอราโนซอร์ครับ
เทอราโนดอนเทอราโนซอร์นะครับนี่ อันนี้เป็นงานของอะไรครับเนี่ย
อันนี้ผมจำไม่ได้เพราะว่าเป็นของขวัญวันเกิด
อ๋อสามสามวันเกิดอ๋อมี story นะครับนี่มีที่มานะครับนี่ อันนี้บังหน้าน้องไหมอืมไปไปฝั่งนี้ดีกว่า
นี่
อืม
คือตัวนี้ก็ลูกเล่นตรง
อ่าลูกเล่นตรงไหนครับ อ่ามีเสียงด้วย โอ้โห นี่ครับเสียงกดตรงไหนครับ
กดกดตรงนี้ครับ
นี่ครับข้างหลังนี่นะครับนี่กดอีกทีนึงครับกดอีกที นี่ครับโอ้โห
แล้วว่าสิ่งสิ่งที่เด่นของตัวนี้มันจะมีอยู่
มีตรงไหนครับ
ไม่มีฟัน
อ๋อไม่มีฟันอ๋อ เป็นนกไม่มีฟันนะแต่จริงๆอ่ะชื่อเทราโนดอนอ่ะแปลว่านกไม่มีฟันอยู่แล้วนะครับตามชื่อของเขาอ่า
ใช่
นี่ครับก็เป็นเทราดอนตัวสุดท้ายนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ
ใช่
อันนี้อ่ะ อ่าเป็นห้าชิ้นแล้วกันห้าชิ้นนี้ชอบชิ้นไหนสุด
อีกสิบล้อลิงไดโนเสาร์
เหมือนเดิมครับตัวนี้ <laughs> ไม่เปลี่ยนใจนะครับผม
ไม่เปลี่ยนครับเพราะว่า
เอ่อ เขาทำดีที่สุดแล้วเนาะ
ใช่ detail ดีที่สุด
โอเคครับบ๊ายบายกล้องครับลาไปก่อนนะเรามิเซียมเดี๋ยวไปดูของคุณพ่อแดงบ้างครับตัวเด็ดๆเลยบายบ๊ายบาย ครับก็มาดูของสะสมของพี่แดงกันบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นแบทแมนใช่ไหมพี่
ครับผม แบทแมนคอลเลคชันครับอ่าอันนี้บัคนะครึ่งตัว
อ๋อ ครึ่งตัวบัสอ๋อ
สเกลจริง
หนึ่งต่อหนึ่งเลยอ่ะพี่
หนึ่งต่อหนึ่งครับหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ
อืม วันนี้ก็มาให้ดูเป็นสองตัวนี้
ครับผม
เป็นแบทแมนกับโจ๊กเกอร์ใช่ไหมครับ
ครับอันนี้เป็นแบทแมนของ Sideshow Collection นะครับสเกลหนึ่งต่อหนึ่งนะอันนี้ ซื้อมาเมื่อปี สองพันเก้า ตอนนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ สิบสอง ปีแล้ว
สองปีแล้วนะตั้งแต่ตอนที่มันออกเลยใช่ไหม
ครับอันนี้ ใช่อ่านี่คือแบทแมนเนี่ยฮะสูตรมันเนี่ยเป็นแบทแมน The Dark Knight
อ๋อเป็นชุดชุดที่สองของเขาอ่า
นะครับนี่คริสเตียนเบลคริสเตียนเบลนะครับแต่ตัวนี้ที่พิเศษจริงๆมาให้ดูว่า มัน limited edition
อืม
ครับแบบสุดติ่งนะอันนี้ฮะ
ครับ
คือมีแค่ สองร้อยห้าสิบ ชิ้นทั่วโลก
อ๋อ
อ่า
Limited Edition เลย
ใช่ครับเพราะว่ามันมีนี่เลย
อ๋อ
นี่เลยฮะคนหิ้วหัวคนหิ้วหัว
เป็นหัวให้เปลี่ยนใช่ไหมพี่
นี่เขา เป็นหัวให้เปลี่ยนนะเป็นตาโซน่า
อ๋อ อ๋อแบบในหนังเลย
อ่าในหนังเลยที่แบบว่าเปลี่ยนตานี้จะมองทะลุ
ตากระพริบกระพริบกระพริบอ่า
ทะลุกำแพงได้ด้วยจะได้เห็นแบบความเคลื่อนไหวของศัตรูนะฮะ
อ่า ถ้าจำไม่ผิดในหนังก็คือไปตามหาโจ๊กเกอร์อ่าหาตัวโจ๊กเกอร์นะครับ
ใช่ใช่นี่ฮะเนี่ย เนี่ยจริงๆตาแบบนี้เนี่ย Predator ชอบ
อ๋อ
Predator นี่ชอบแบบมองทะลุนั่นทะลุนี่นะครับอันนี้ก็คือมีสองร้อยห้าสิบหัว
ครับ จริงๆตัวนี้มันมีไฟไหมพี่
ครับมีไฟฮะจริงๆใส่ถ่านอย่างนี้นะฮะ
อ๋อมีสถานอ๋อ
สิบสองปีแล้ว
อ๋อ
ใส่ใส่ถ่านจนแบบ
อืมทาง
ลังถ่านนี้ไปหมดแล้วฮะ
ไปหมดแล้ว
ตอนนี้ก็คือเป็นของแบบเป็น rare แล้วนะ ครับ
rare item เลยนะครับ
ไม่มีขายแล้วถ้ามีขายก็คือ จะมาทำใหม่ นะฮะอย่างปีสองพัน
อืม เป็นรีรีออกมา
สองพันสิบแปดอะไรเงี้ยก็รีมาตัวใหม่นะฮะฐานก็จะเป็นเหมือนเดิมแล้วอันนี้ original
เปลี่ยนฐานใหม่อ๋ออันนี้ดั้งเดิมเลย
ใช่ครับ ครับ เปลี่ยนหัวให้ดูไหมฮะ
ได้ครับพี่อันนี้วัสดุเป็นอะไรพี่
นะครับ โอ้อันนี้เป็นไฟเบอร์เป็นเรซิน
อืม อ๋อ
นะครับเป็นเรซินเป็นเรซินแข็งนะเรซินแข็งแต่ว่าเขาจะมีความเนียนเขามีผ้าผ้าคลุมนี้เป็นผ้าเป็นกำมะหยี่
อ๋อมีผ้าคลุมเลยกำมะหยี่
กำมะหยี่นะครับแล้วก็มีเทคนิคการทำโอ้หลากหลายนะครับนี่ฮะ
ครับ อืม
ตรงนี้เป็นเป็นเอ่อคล้ายๆเป็นเป็นพลาสติกที่แบบ แบบแข็งแต่ว่าใส
อ๋อใส่เห็นข้างในนะครับ
เห็นข้างในครับนี่นะครับ
เหมือนชุดจริงเขานะ
ใช่นะครับเดี๋ยวผมจะ
เปลี่ยนหัว
อัญเชิญ
อ่า
หัวเขาเปลี่ยนนะครับอ่านี่ถือนี่ตานี่
<laughs> ครับครับครับ
คือตอนนี้ก็คือจะเข้าไปที่มืดแล้ว
อ่า
นะครับเขาก็จะเอาเปลี่ยนเป็นตาโซน่า
ครับอ่า
เขาก็ ถอดหัวออกอย่างนี้ครับ
<laughs> อ๋อ
นี่ฮะ
นี่ครับอืม
ที่มีสองร้อยห้าสิบนี้ก็คือว่าที่เปลี่ยนหัวได้มีแค่สองร้อยห้าสิบเซต
อ๋อ นี่เป็นรุ่นพิเศษมีหัวเปลี่ยนแต่มีรุ่นธรรมดาด้วยใช่ไหมพี่ก็จะไม่มีหัวนี้
เป็นพิเศษครับใช่ใช่รุ่นธรรมดาเขาจะมีที่ อ่าที่เปลี่ยนหัวไม่ได้ก็หัวจะติดอยู่ที่ตัวเลย
อ๋อติดไปเลย
ติดไปเลยคือเปลี่ยนหัวไม่ได้นะอันนี้ก็จะมีอยู่รู้สึกจะมีอยู่ห้าร้อยตัว
ครับ อ๋
อันนี้จะพิเศษหน่อยก็คือว่าจะมีสองร้อยห้าสิบเซตครับ
ครับอืมโอ้โหเปลี่ยนหัวแล้วครับนี่
นี่ฮะ อ่าเป็นหัวแล้วก็สามารถพูดเป็นปากหล่อไหลได้นะฮะ
อ๋อนี่
หน้าตาก็คริสเตียนเบลนะฮะ
เห็นเขาก็เหมือนเลยนะครับพี่
ครับแต่
เห็นผิวผิวหนังอะไรเนี่ย
แต่สมัยนี้ถ้าเปรียบเทียบ สิบสอง ปีที่แล้วกับตอนนี้อ่ะตอนนี้อ่ะเหมือนกว่าเยอะมากเพราะว่าเทคโนโลยีในการ
ครับ อืม
paint หรือว่าการแบบ การ airbrush หรือต่างๆเนี่ยมันใช้หุ่นยนต์ช่วยด้วยนะแล้วมันก็
อ๋อ อ่า
ตอนนี้ก็เห็นอยู่ของ Hot Toys เหมือนมากเลยนะครับของ
ใช่ใช่
เอ็ก เอ็ม Studio เนี่ยก็คือน้องใหม่
ครับ
แต่ก่อนเนี่ย Sideshow Collection นะครับอันนี้ก็
อืม อันดับหนึ่งครับแต่สมัยก่อน
ใช่อันนี้ก็สีก็แบบ
อ่า
ตุนๆหน่อยแต่ของใหม่นี้แบบ
ครับ
Wonder Woman เนี่ย
อืมเห็นเหมือนเหมือนผิวหนังคนเลย
เหมือนจริงเลยผิวหนังนี่แตะนุ่มๆนะ
อืมมีเส้นเลือดขึ้นเลยครับ
ใช่ครับใช่นี่อันนี้คือตัวนี้นะฮะก็เป็นตัวที่
อืม
หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดทับสองร้อยห้าสิบ
อื
นะฮะก็ในนี้ก็จะมีให้ดูให้ดูให้ดูใต้ฐานนะครับต้องถอดออกมาก่อน
ม อ่าใต้ฐานนะ ครับ อ่าครับ
อันนี้ไม่เคยให้ใครดูเลยนะ ให้รายการได้ดูพิเศษครับนี่ฮะ
<laughs> พิเศษเลยครับนี่ นี่ครับใต้ฐานเขา
นี่ฮะ เนี่ยของของ Limited Edition นี่เขาจะบอกไว้เลยว่า
ครับ
เป็นตัวที่เท่าไหร่มี serial number นะครับอันนี้ก็คือว่าถ้าพี่จีนจะก๊อปคือต้องก๊อปให้หมดนะ
อื ม ครับอ๋อต้องก๊อปเขียนในตรงนี้ด้วย
ใช่ ต้องก๊อปให้หมดแต่แต่ก๊อปยังไงก็ไม่ได้อยู่ดีเพราะจะมีใบมี
ไม่เหมือนอ่า ใบเซอร์
ใบเอ่อใบ cer ให้ด้วยนะครับแล้วก็มีกล่องมีอะไรครบ
อ่า
นี่ฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นของ แบบสำหรับพิพิธภัณฑ์ละ
อืม
อ่า
ใครอยากชมนะครับมาที่นี่ครับได้ทันทีเลย
ได้แล้วผมใส่ตาโซน่าไว้ให้เดี๋ยวโจ๊กเกอร์มานะฮะอันนี้ก็ให้ดู
อ่า <laughs> ครับ
โจ๊กเกอร์มาแล้วนี่
อ่ะโจ๊กเกอร์ครับตัวนี้พี่
โจ๊กเกอร์นี่ก็เป็น bust เหมือนกันครับก็คือหนึ่งต่อหนึ่ง
ครับครับ
นี่หนึ่งต่อหนึ่งอันนี้ถอดหัวไม่ได้
อืม อ๋อไม่ได้
นะฮะของฮีทเลดเจอร์ก็คือว่าปรากฏตัวที่ The Dark Knight
The Dark Knight
นะครับอันนี้มีเจ็ดร้อยห้าสิบตัว
ก็คือออกมาพร้อมกับตัวนี้เลยใช่ไหมอืม
ออกมาพร้อมกันนะทั่วโลกนะครับนี่ก็จะมีเหมือนกันเนี่ยให้ดู
นี่ใต้ฐานเขา
นี่ ก็จะมีอย่างนี้ นี่นะครับถ้ามาดูที่
นี่
museum ก็ไม่มีใครเปิดให้ดูอย่างเงี้ยนะเออมันมันจะถูกตั้งอยู่นะครับอันนี้ก็คือชุดสูทเขาอะไรเขาก็
ครับอันนี้ ครับ อืม
ดีไซน์ออกมานะครับก็ สมจริงในระดับหนึ่งเมื่อสิบสองปีที่แล้ว
ครับ อ่า texture texture เนี่ย
นะครับ ใช่แต่ถ้าเป็นสมัยนี้เนี่ยถ้าเกิดทำสมัยนี้นะครับของ เอส เอ็ม หรือว่าของอะไรนี่ชุดนี้อาจจะเป็นเป็นเป็นผ้าจริงๆละ
อืมครับ
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นงาน
ยุคแรก
นะครับยุคแรกๆนะครับ เป็นเรซินนะครับ
ๆไอ้ข้างในนี้เขาเป็นผ้าจริงนะพี่
ไม่จริงนะแต่ผ้าจริงไหมจริงไหมเออนี่ผ้าดิ
เอาไม่จริงเหรอ เอาจริงเนี่ยครับเนี่ย
ผมเพิ่งจับเนี่ยเออนี่นี่ผ้าจริงนะเนี่ย
<laughs> ตรงเชิ้ตกับไทครับ
ไทยเป็นเออเป็นผ้าจริงอ่าโอเคครับ
อืมแต่ตรงนี้จะเป็น
ใช่อันนี้ก็เป็นไฟเบอร์
ครับ
ครับผม
ยอดครับสองตัวนี้
อันนี้ก็ถือว่าเป็นงาน rare item ของระดับพิพิธภัณฑ์แล้ว
อ่า
นะครับก็มาชมกันได้ที่ Batcat Museum and Toys นะ
ครับผม
นอกจากจะมีตัว bust แล้วก็จะมีเต็มตัวหนึ่งต่อหนึ่งก็มีแล้วก็จะมีแบบ คอลเลกชันสมัยใหม่แบบแบทแมนซามูไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับก็คือญี่ปุ่นซื้อ license ไปทำเป็นเวอร์ชันซามูไร แบทแมนถือดาบแต่งตัวควบม้าเป็นซามูไรนะ
อืม
แล้วก็ของเพื่อนโจ๊กเกอร์ซามูไรแบทเกิร์ลซามูไรโอ้ทุกอย่างซามูไรหมดเลย
ที่นี่มีให้ดู
มีให้ดูครับก็คือเป็นลักษณะของสมัยใหม่
ครับ ครับ
นะครับ เป็นการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมครับตะวันตกกับตะวันออก
ครับ
นะครับ มาดูได้ครบเซตครับ
อืมสุดยอดครับโอ้โหเป็นไงครับของสะสมพี่แดงอือหืออันนี้มารีวิวคร่าวๆนะแค่สองตัวนะครับก็ตามที่พาไปดูนะครับในคลิปนะครับว่ามีอะไรบ้างครับจริงๆมันเยอะกว่านี้นะในคลิปอ่ะ
ตัวครับ ครับผม
มาดูได้ใครอยากเห็นก็มาดูได้เลยนะครับ
ใช่ครับเรียนเชิญ
ขออีกทีนะครับพี่เปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
ครับอ่าที่นี่นะครับเปิด สิบโมงเช้าปิดห้าโมงเย็นนะครับเปิด
สิบโมงเช้า ครับ
ทุกวันนะครับ หยุดเฉพาะวันจันทร์วันเดียว
หยุดวันจันทร์อย่างเดียวนะครับผม
ใช่ครับก็อยู่ที่หัวหมากบางกะปิกรุงเทพนะครับ
ครับผม
ซอยรามคำแหงสิบสี่
ครับผม
หาง่ายมากเลยฮะถ้าเกิดคุณมาดูบอลที่สนามมังคลาบ่อยๆคุณตรงมาเลย
อืม
ฝั่งเดียวกับมอรามเลยฮะเจอซอยไล่มาเลย
เจอเลย
ยี่สิบ สิบแปด สิบหก สิบสี่ เข้า สิบสี่ ก็ได้ เข้า สิบหก ก็ได้ แต่เข้า สิบสี่
ครับ
สะดวกกว่า
อ๋อครับ
เข้ามาในซอย สองร้อย เมตรเลี้ยวขวานะครับ
ครับผม
ห้าสิบเมตรเจอ เป็นตึก ห้า ชั้นนะฮะ จะมี
อ่า
รถ Batmobile หนึ่งเก้า แปดเก้า
ไมเคิลคีตัน
นะครับรถคีตันจอดรออยู่นะครับ มีไดโนเสาร์ มีบัตบัตคัสเตอร์อย่างเงี้ยก็คือจะเห็นหลายๆอย่างนะฮะ
บาครับ
เป็นลักษณะของพิพิธภัณฑ์ของเล่นเลยฮะ
ครับผมโอเคครับของมาส่งของพี่แดงก็ประมาณนี้นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูอาหารของพิพิธภัณฑ์ที่นี่นะครับเดี๋ยวให้พี่ต้นน้ำพาไปรีวิวนะครับ
ได้ครับ
โอเคครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ